เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ บอลโลกเลื่อนตามคาด ยูเออี เต็งเจ้าภาพเตะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ โดยงานที่ผมอาร์สนะผมสื่อต่างประเทศออกมารายงานมาว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 หรือรอบ 40 ทีมสุดท้ายที่แบ่งการแข่งขันออกเป็น 8 กลุ่ม เดิมทีหลังการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในช่วงปี 63 ที่ผ่านมา AFC ประกาศมาว่าจะกลับมาทำการแข่งขันกันอีกครั้งในช่วงเดือนมีนาคมตามโปรแกรมที่วางเอาไว้ แต่ล่าสุดสถานการณ์ต่างๆนั้นยังไม่ดีขึ้นในเรื่องของการแพร่ระบาดทำให้โปรแกรมการแข่งขันในช่วงเดือนมีนาคมนั้นจะถูกปรับเลื่อนออกไปแข่งขันในช่วงเดือนมิถุนายนปี 64 ทั้งหมดเลยนะฮะ โดยรูปแบบการแข่งขันจะใช้วิธีการแข่งขันคล้ายๆกับการแข่งขันฟุตบอลรายการ AFC Champions League 2020 ที่ผ่านมา คือการเล่นเป็นสนามกลางและแข่งขันให้จบในช่วงเดือนมิถุนายน โดยก่อนหน้านี้ทาง AFC ให้แต่ละกลุ่มนั้นไปพูดคุยกันเพื่อหาทางออกในเรื่องของสนามการแข่งขัน ซึ่งหากไม่ลงตัวทาง AFC จะจัดการเรื่องของสนามการแข่งขันให้กลุ่มต่างๆ เพื่อสะดวกต่อรูปแบบการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นและจบลงตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ เพื่อเดินหน้าแข่งขันในรอบ 2 ทีมสุดท้ายของเอเชียกันต่อไป ส่วนด้านเกมการแข่งขันในกลุ่ม G นั้นที่มีทีมอย่างเวียดนาม มาเลเซีย ไทย UAE และก็อินโดนีเซีย สื่ออย่าง UAE อย่าง UAE Sport นะฮะ ได้มีการเปิดเผยข้อมูลโปรแกรมการแข่งขันออกมาแล้ว และคาดการณ์กันว่าการแข่งขันจะเกิดขึ้นที่ประเทศ UAE ในช่วงเดือนมิถุนายนปี 64 ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันใหม่นั้น หลังการประชุมหารือก็ประกอบไปด้วย วันที่ 3 มิถุนายนปี 64 UAE พบกับทางมาเลเซีย ไทยพบกับทางอินโดนีเซีย วันที่ 7 มิถุนายน UAE พบกับไทย เวียดนามพบกับทางอินโดนีเซีย และก็วันที่ 11 มิถุนายนนะฮะ อินโดนีเซียพบกับทาง UAE และก็มาเลเซียพบกับทางเวียดนาม และสุดท้ายก็วันที่ 15 มิถุนายน UAE พบกับทางเวียดนาม ไทยพบกับทางมาเลเซีย ซึ่งสถานการณ์ของฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G เวียดนามนั้นยังอยู่อันดับที่ 1 นะฮะ มีทั้งหมด 11 แต้ม มาเลเซียอันดับ 2 มีทั้งหมด 9 แต้ม ไทยอันดับ 3 มีทั้งหมด 8 แต้ม UAE อันดับ 4 มีทั้งหมด 6 แต้ม และก็อินโดนีเซียอันดับที่ 5 นะฮะ ยังไม่มีแต้มนั่นครับงานผมเป็นว่างานนี้ยาวสักหน่อยนะฮะ แต่ก็รู้สึกว่าบอลโลกครั้งนี้อาจจะไปจัดอยู่ที่ UAE ก็เป็นได้ที่สนามกลาง แต่ใจจริงพวกเรานะฮะอยากให้จัดอยู่ประเทศไทยดีกว่า เพราะอย่างน้อยจะเป็นการฟื้นฟูการท่องเที่ยวของเราไปในตัว แต่ด้วยที่ว่าอะไรหลายอย่างเรายังไม่พร้อม ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกนะครับผมเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยไปลุยฟุตบอลโลกกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ผมได้ยินเสียงของพวกเขาศุภณัฐเผยเหตุปรบมือให้อัฒจันทร์ที่ว่างเปล่า โดยกันนี้ศุภณัฐบุรีรัตน์นะฮะแบ็คขวาจอมบุกของทางเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้เปิดเผยความรู้สึกกับทีมงานหลังเกมที่ช่วยให้ทางทีมเอาชนะ SCG เมืองทองไป 4-2 ซึ่งในเกมดังกล่าวนั้นมีจังหวะที่เขาปรบมือให้กับทางบนอัฒจันทร์ที่ว่างเปล่ากันอีกด้วย โดยจังหวะนั้นนาทีที่ 72 พอดีเหมือนกับว่ามีแฟนของทางสมุทรปราการซิตี้เขาเดินทางมาตะโกนเชียร์อยู่ข้างนอกครับและผมได้ยินเสียงของพวกเขาจากด้านหลังอัฒจันทร์ด้านนอกแล้วเหมือนเขาจะตะโกนเรียกชื่อผมตอนผมหยิบบอลกำลังจะทุ่มเลยผมเลยปรบมือขอบคุณที่พวกเขามาเป็นกำลังใจกับเราครับ สำหรับเกมเมื่อวานนี้ก็เป็นเกมที่ดีนะฮะเราช่วยกันเก็บชัยชนะกับทีมอย่างทางเมืองทองได้ซึ่งเป็นทีมเก่าของผมตั้งแต่สมัยเด็กแล้วแต่ถึงยังไงซะผมก็ยังเคารพเมืองทองอยู่ดีแต่ด้วยความเป็นมืออาชีพพอลงสนามเรื่องของในสนามเราก็เต็มที่อยู่แล้วครับและก็ดีใจที่เราช่วยทีมนั้นเก็บ3แต้มได้สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางสมุทรปราการซิตี้นั้นจะได้ลงเล่นในบ้านนะฮะจะต้องพบกับทาง PT ประจวบ FC ในวันอาทิตย์ที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้จะเตะกันเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปใครเป็นแฟนพวกเขาก็ตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์พวกเขากันได้นะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เต็มที่กับโอกาส 4 แข้งไทยลีกขยับจากม้านั่งสำรองสู่ตัวจริงอย่างเหนียวแน่น โดยการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 2021 ที่แสนยาวนานก็ยังดำเนินต่อไป ซึ่งการแข่งขันจะถึงนัดที่ 20 ของตารางคะแนนแล้ว เหลืออีกเพียงแค่ 10 เกมสุดท้ายเท่านั้น เราก็จะทราบกันแล้วว่าใครจะเป็นแชมป์อย่างเป็นทางการ ใครได้ตั๋วไปลุยศึก AFC Champions League ในฤดูกาลใหม่ในปี 2022 ซึ่งเป็นอันดับ 1-3 และก็สโมสรไหนบ้างที่จะต้องตกชั้นไปอยู่ในลีกรองในชั้นหน้า ซึ่งไทยลีกปีนี้ที่แข่งขันกันมาเป็นเวลา 1 ปีแล้ว แต่ละทีมมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นมากมาย เพราะมีการเปิดโอกาสให้ซื้อขายนักเตะกันถึง 3 รอบเลยนะฮะ โดยมีผู้เล่นบางรายนั้นที่สามารถขยับจากทางม้านั่งสำรองในช่วงต้นฤดูกาลและก็ยึดตำแหน่งตัวจริงมาครองได้สำเร็จ เพราะจะสามารถทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างยอดเยี่ยม กับโอกาสที่ได้รับ ซึ่งจะมีใครกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลย เริ่มจากคนที่ 1 กันก่อนก็แล้วกัน สิทธิโชคกันหนู โดยสิทธิโชคกันหนูอดีตกองหน้าทีมชาติไทย ชุดอายุไม่เกิน 23 ปี ย้ายจากทางทรูแบงคอกนะมาอยู่กับทางราชบุรีมิตรผล FC เมื่อช่วงตลาดนักเตะรอบที่ 2 ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยเขาคนนี้เป็นตัวสำรองนะฮะสลับกับตัวจริงให้กับทางราชามังกร ก่อนที่จะเริ่มได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแบบจริงจัง ในเกมที่เปิดบ้านพ่าย BG ปทุมไป 1-4 ตามด้วยการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีก 1 นัด ในเกมที่เปิดบ้านชนะสุโขทัย FC ไป 3-1 ซึ่งในนัดเชือดค้างคาวไฟนี้เจ้าไอซ์คนเดียวนะครับซัดคนเดียวไป 2 ประตู แบบใช้แววจอมถล่มประตูคนเดิมกลับมากันอีกครั้งทำให้เขาคนนี้สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมราชมังกรได้เรื่อยมา ซึ่งในเกมล่าสุดสิทธิโชคเนี่ยก็ซัดเพิ่มไปอีก1ประตู ให้กับทางราชบุรีที่เปิดบ้านถล่มโปลิศเทโร FC ไป 4-0 ทำให้เขายิงไปแล้วถึง3ประตูในซีซั่นนี้นับเป็นนักเตะไทยที่ยิงมากที่สุดของทีมจากลูกโอเพ่นเพลย์เท่ากับทางฟิลิปโรเลอร์ที่ยิงไปถึง10ลูกแต่เป็นจุดโทษถึง7ลูกด้วยกันนั่นเอง เจ้ามาคนที่2ก็จะเป็นวรวุฒินามเวศ เริ่มแรกเดิมทีนะผมวรวุฒินามเวศคนนี้น่าจะเป็นตัวเลือกอันดับท้ายๆในตำแหน่งประกันหลังตัวกลางของทีมยักษ์ใหญ่อย่างสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC เพราะบิ๊กเนมจากถิ่นคลองเตยนั้นมีตัวเลือกมากมายตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟทั้งเอเรียสเดลเลาะธนบุญเกษารัตน์อดิศรพรหมรักษ์และก็ทิตวีอักษรศรีโดยดาวรุ่งที่ถูกดึงเข้ามาในช่วงตลาดนักเตะรอบที่2ทว่าทั้งปัญหาการบาดเจ็บและก็ปัญหาฟอร์มตกของผู้เล่นรายอื่นนั้นก็ทำให้เจ้าหนึ่งได้รับโอกาสลงตัวจริงเป็นเกมแรกของเขาในเกมที่บุกชนะระยอง FC ไป 7-2 ในวันที่ 18 ตุลาคมปี 2020 ที่ผ่านมา และหลังจากนั้นเขาก็ได้รับโอกาสลงสนามเรื่อยมาในฐานะตัวจริงโดยพาทีมเก็บชัยชนะได้ถึง 7 นัดติดต่อกันที่เขาได้ลงเป็นตัวจริงก่อนจะแพ้สมุทรปราการซิตี้ไป 3-6 เมื่อปลายปีที่ผ่านมาซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้วรวุฒินามเวศก็ได้รับโอกาสลงสนามไปแล้ว 12 เกมในซีซั่นนี้ซึ่งมากที่สุดในรอบ 4 ปีกันเลยทีเดียวโดยครั้งสุดท้ายที่เขาได้ลงสนามมากกว่า 10 เกมใน 1 ซีซั่นของลีกสูงสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล 2016 นะฮะสมัยที่เล่นกับทางเชียงรายโดยปีนั้นเขาคนนี้ลงไปทั้งสิ้น 18 เกมด้วยกันให้กับทางกวางซงมหาภัยนั่นเอง โดยต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นวัฒนากรสวัสดิ์ละคร นับตั้งแต่การย้ายทีมออกไปลุยเจลีกญี่ปุ่นของเจ้าอุ้มธีรทรนั้นทางด้าน SCG เมืองทองก็พยายามหานิวธีรทร มาทดแทนอยู่นาน2นานจนกระทั่งเจอกับเจ้าหนุ่มน้อยรายหนึ่งที่ชื่อว่าอาร์ตวัฒนากรสวัสดิ์ละครซึ่งหลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันมาว่านี่แหละฮะนิวธีรทรที่ตามหามาแสนนาน สำหรับทางเจ้าหนูวัฒนากรในสั้นนี้เขาได้ลงเล่นไปแล้ว1เกมและก็เป็นจำนวนแค่35 นาทีเท่านั้นซึ่งพอเข้าสู่ฤดูกาลใหม่นะฮะเจ้าอาร์ตคนนี้เริ่มต้นได้ดีโดยได้ลงตัวจริงในช่วงเล็กแรกก่อนจะต้องตกเป็นสำรองของไดซุเกะซาโตะแบ็กซ้ายลูกครึ่งญี่ปุ่นฟิลิปปินส์ติดต่อกันหลายนัดจนกระทั่งการเข้ามาของมาริโอยูรอฟสกี้ที่ดูมั่นใจในฝีเท้าของวัฒนากรเป็นอย่างมากซึ่งเขาคนนี้ก็ตอบแทนโค้ชโอ้นะครับผมได้เป็นอย่างดีเพราะเจ้าตัวมีส่วนสำคัญที่ทำให้เมืองทองนั้นมีเกมทางฝั่งซ้ายที่น่ากลัวและจัดแอสซิสต์ไปแล้วถึง4ลูกจากการได้ลงสนามไปตัวจริง10เกม และต่อมาคนสุดท้ายนะผมก็จะเป็นธนชัยหนูราช จากแข้งที่ถูกแฟนบอลลืมไปแล้วว่าสามารถกลับมายืนหนึ่งในหัวใจแฟนบอลสวัสดิ์แคท ได้แบบน่าเหลือเชื่อ โดยธนชัยหนูราชคนนี้นายทวารจากจังหวัดหนองคาย เริ่มต้นในปีนี้ด้วยการเป็นตัวสำรองของแซมมวลปอคันนิงแฮมในทีมสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า FC ก่อนจะได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกในเดือนกันยายนในเกมที่เปิดบ้านเสมอกับทางสุโขทัย FC ไป 3-3 โดยในช่วงแรกนั้นเขาช่วยทีมชนะไป 2 นัดเสมอ 2 นัดใน 4 เกมแรก จากนั้นก็ได้ลงสนามเรื่อยมาจนมีชื่อติดทีมชาติไทยครั้งแรกในชีวิตจากโอกาสที่อากิระนิชิโนะมอบให้กับเขาในช่วงฟีฟ่าเดย์เมื่อปลายปีที่ผ่านมาก่อนจะสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกับทีมสวัสดิ์แคทด้วยการเก็บชัยทั้งหมด 6 นัดติดต่อกันและก็เป็นการชนะแบบเก็บคลีนชีทได้ถึง 5 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นการพูดถึง 4 แข้งไทยลีกนะผมที่ขยับจากม้านั่งสำรองนะฮะมาสู่ตัวจริงอย่างเหนียวแน่นกันเลยทีเดียวถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริงพวกเขาเหล่านี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ